มาเอาเงินตีเอาเงินก่อนสนะก่อนที่พบพ่อกับดารารับเชิญสุดพิเศษอีกมือหนึ่งเฮ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์
เดี๋ยวยายแบมจะเอา
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ
ตังค์ไปให้บอสบิ๊กก่อนนะ อะไรพวงมาลัยไปแล้ว
มาแม่มาช่วยแน่
โอ้ยแบกไว้บนหน้า
โอ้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 ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม
แบกไว้ แบกไว้
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ขอบคุณค่ะด้อมบีบี
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
มีด้อมคู่ด้วย เขาไว้ตลอดเลยเหรอ
เราคล้องศิลปินนักร้อง เรามากหลายหมีผู้พี่น้อง คอยนึกว่าเมื่อกี้คอยว่านาฬิตาห้องเมื่อกี้นี่ รับตังค์นะครับรับตังค์นะครับ
ขออนุญาตฝาก เฮ้ย เขาดูละคร
อะไรนะ
ฉันเล่นละครชื่ออะไร
ตามหารักแท้ที่เธอลืม
ตามหา
เขาดิ
ตามหาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะมีคนดูละคร
เอ้า เวลาเขาบ่ไหลนอกจากเป็นคำสิงมือนี้ครับผมยังมีแขกสุดพิเศษอีกคนหนึ่งนะครับผมเอาอย่าห่างว่าใดเวลามันสิเบิดก่อน
ขออนุญาต
เอาพูดจะเบิดก่อนเวลาก่อน
มาแล้ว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  ผู้ไหนนะ
จะไปสู่หอยลงมา
ไปอีกก็
ทำเป็นตาฟ้า ที่ก็งามเรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจมันอยู่กับนาง ยามรักเก่ามันเป็นไปมันได้ตา อายเอื้อนสัญญา มากับฟ้าอย่าลืมอายเลยเอา ครับ ทำเป็นแต่ฟ้า ที่ก็เงาเรียงราย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจมันอยู่กับนาง ยามรักเก่ามันเป็นไป มันได้ตา อายเล่นสัญญามากับฟ้าอย่าลืมอายเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครคะเนี่ยใครมาคะเนี่ย
คุณพ่อ บอก อันตัวจริงว่าขันตัวจริงต้องว่าครับคมของเจ้าของครับเอกลักษณ์มือนี้
มาจริงไม่ได้โม้
ห่วงลูกสาวเด้อน่ะห่วงลูกสาวเด้อล่ะ
เอ้ย ไหนๆก็ไหนแล้ว
เพิ่นมากัน
มาทดสอบบิ๊กว่า ชกมวยเป็นไหม
โอ้ พ่อ
ชกมวยเป็นปะ
ผมไม่เคยส่งจังเสียเลย
เอาลองตั้งการที่
ครับผม
โอ้
เคยส่ง
ยบักจง
เคยส่งด้วยแต่ทั้งเตียงไหมครับ มันก็ละส่ง
เอาเย็บ ปุ๊บ ต่อยตรงต่อยตรงตรง
จริงๆนะพ่อ จริงๆอย่างบิ๊กอ่ะไม่ต้องเล่นกีฬาอะไรเลย
ทำไมครับ
เขาแมนที่หัวใจอยู่แล้ว ปล่อยไปก็เท่านั้นน่ะ
แมนที่หัวใจ
ใช่หัวใจเขาแมนกว่าสมรักคำสิงค่ะ
ครับ
ว่าถือปะค่ะว่าถือว่าหรือว่าถือว่า
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าง
พ่อแมนกว่า ถ้าพ่อไม่แมนแม่ไม่มารักพ่อหรอก ยานแต่เจ้ามันเป็นไปมันลอยตา
เขาไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น พูดเยอะเขาไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะ
เดี๋ยววันนี้ฝากผลงานก่อนครับผมคุณพี่คำศรีแล้วก็คุณพ่อ
ไอพ่อฝากก่อนพ่อฝากก่อน
พ่อยังมีพ่อจริงๆไปสอนมวยวันนี้
ครับ
จริงๆไปสอนมวยที่ฝรั่งเศส
ครับผม
วันนี้เขาเรียกกระทันหัน
ครับ
ก็เลยมาครับ
โอ้คุณพี่คำศรีครับ
ขออนุญาตบอสค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ปกติไม่ฝากอ๋อเขามีช่อเงินไปรับเงิน
โอเค
ยังไงคะ
เอาแม่มันคือพี่สองคนเดี๋ยวจะมาหาพวกผู้เดียวว่าอะไรเนี่ย
มันต้องสองช่องหรือเปล่า
โอเค
รับคู่เหรอ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก้มยังไงอ่ะ
ความคู่ตีกลุ่มไหนพ่อนี่กลุ่มพ่อไหนได้แม่นปู่
อ่ะก็เอาคู่กันมาอ่ะ
พอมันมาน้ำไว้ พอมันมาน้ำขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ปล่อยเขาปล่อยเขา ปล่อยเขา
โอเค
อยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ทุกคนไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าอยู่ในสายตาอยู่ครับ
อ่ะพ่ออะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวฝากผลงานครับผม
อ่ะฝากผลงาน ปกติก็คือก็จะฝากบอสแต่ว่ารอบนี้ขอฝากได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
เพราะว่าละครกำลังออนอยู่
ช่องไหนครับตอนนี้
ฝากละครด้วยนะคะตามหารักที่เธอลืมทางช่องวัน 31 นะคะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะเวลา1 ทุ่มตรงก็ฝากทุกคนเปิดทีวีดูกันเยอะๆขอเรตติ้ง10ได้ไหมคะเดี๋ยวจะมาขึ้นโตเกียวบ่อยๆเลย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะได้ฝากแล้วขอบคุณ
ให้ดังๆเด้อละครเรื่องใหม่เด้อ
แล้วก็ขอฝากบอสด้วยก็สำหรับใครที่ติดตามโตเกียวมิวสิกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อย่างที่เบสเคยบอกไปทุกครั้งนะคะก็ขอให้ทุกคนติดตามบิ๊กไปตลอดนะคะให้กำลังใจเขาด้วยนะคะเขาเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆอยากให้ทุกคนสนับสนุนเขาตลอดไปนะคะดีใจมากที่ได้มานะคะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณพ่อสมรักคำสิงห์แล้วก็คุณเบสคำสิงห์ครั
ครับขอบคุณครับ
บ พวกพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเหลือลูกไส้มัน
นี่ครับ
เหลือลูกไส้มันเหลือน้องอะไรนะ ซีแกมอะไรนะท่าดังๆอะไรนะ เอาพระเอกเสียงแหลมน้องซีแกมโตเกียวมิวสิก